เนี่ยโชคเดินมาหา โชคจีบสาวอยู่บ่ ฮะ จีบผู้สาวอยู่บ่โชค ไหนลูกชายโชค โบนัส โอ้โชคมาหาโชคจำพ่อได้อยู่บ่ หึ โอ้ยโชคจำได้ละ ไปมุดหยังหัวหาโชค อืม วันนี้ไม่ได้ออกไปหาสาวบ่โชค สุดหล่อสุดหล่อได้ออกไปหาสาวไหม ตาละหอยมันน่ะ รู้จักความ คันบ่ได้ออกไปหาสาวนี่ คันได้ออกแล้วเอาบ่อยู่ เบิ่งเรื่องสายตามันโลด เนี่ยเนี่ยสายตา สายตาขี้ดื้อ เจ้าเล่ห์นักนะ แม่เผือกเงินล้านกับโบนัส อ้วน โอ้ยมึงจะได้พ่อได้แม่นี่ฮะปีหนึ่งนะ คือยังมาสูงบักหล่า บักหล่าคือยังมาสูง โอ้ย ฮะ บักหล่าคืออ้วนเอาอ้วนเอาได้แม่นะฮะ คือยังมาสูงฮะโบนัส สามพ่อแม่ลูกโอ้โอ้โอ้ย อยากออกอยากออก เฮ็ดหน้าละห้อย พ่อติดงานอยู่ บ่ได้ออกไปดอกช่วงนี้ งดรับงานสองวันอดเอาเด้อ ไปหาผู้สาวหาโชค อยากดม ยืนรอๆเด้อโชค ยืนรอๆ <laughs> ย่างนำย่างนำ อยากไปหาสาวเออยืนรอๆเด้อ เออ บ่ได้ไปหาสาว